เฮ้ยเฮ้ยกัดกัดโอ้ นี่นะผม เลียปากเอาไว้
ปอกคอเนี่ยยายกินได้ ได้อร่อยด้วยกรอบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกัดกัดแค่เต๋า กัดแค่ กัดแค่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออเอาลูกเอา เอาเออเออหยาดไปดิแม่ เอาตัวมึงตัวมึงตัวมึงเอียงวะ เฮ้ยก็มีเสียงวะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยก็มีเสียงวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเห่าอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันกัดดิเต๋า เยาเยา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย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  เฮ้ยมันกัดดิเฮ้ย มันกี่กัด หน้าอย่างโหดเลยวัวกีตาร์นะเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอาเอาเฮ้ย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  เอาแล้วครับเอาแล้วครับเฮ้ยสู้แล้วสู้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ก็มาถึงบ้านคุณยายแสงแล้วนะครับผม พวกเด็กไปไหนหมด เอ้ยนี่ไงมาพ่อเต๋าครับนี่ครับ คิดถึงพ่อเต๋าแรงนี่นะตัวขาวนะครับนี่ตัวสีตาก็มานะครับ โอ้คิดถึงพ่อเต๋าแรงนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยครับ ตัวสีน้ำตาลนะครับสีตา เออทักทายพ่อเต๋านะครับตอนนี้ได้ข้าวมาฝากด้วยนะครับผม พ่อเต๋า โอเคปะ ไปกันเลย เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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 โอ้โห เออ แล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นฟาร์มแพะของคุณยายนะครับ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ โอ้ โอ้ โอ้โอ้คิดถึงพ่อเต๋าแรงอู้ อู้ อู้คิดถึงพ่อเต๋าแรงนะครับดูครับ โอ้โหตัวใหญ่ไวมากเลยครับ ก็พร้อมที่จะทำหมันแล้วนะครับผม อีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ อ่านี่ครับสีตานะครับ
จำกันได้มั้ง
โอ้ตัวนี้สวยนะครับดูครับ แล้วขึ้นไปแล้วตัวสีขาวนะครับ โอ้โห โอ้ พ่อเต๋า นะครับผม อ่าตัวสีขาวนะครับ ดูครับโอ้โหน่าอยู่มากเลยครับ อันนี้
จะเอาสังกะสีออกสัง
คุณยายต่อเติมใหม่ใช่ไหมครับ
ไม้ไผ่มาใส่ขยายคอกคอกมันโตขึ้นแล้วเดี๋ยวมันกัดกัน
อ๋อ
ยายเวลายายไม่อยู่มันชอบทะเลาะกัน
ทำการขยายคอกนะครับผมใหญ่กว่าเดิมโอ้
ไอ้ต้นนี้กำลังมาเนี่ยเออ
โอ้ โอ้
มันดีใจนะมันเห็นไอ้เต๋าอ่ะ
นี่นะ โอ้โห ถึงพ่อเต๋าแรงนะครับ โอ้โห
เฮง
นี่ก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณสิบห้าสิบหกกิโล
เฮง
โอ้โหคิดถึงพ่อเต๋า
โตแล้วนะแต่ว่ามัน น้ำหนักจะเกินนะหนักมากเลยนะ
ครับ น่าจะประมาณสิบห้าสิบหกแล้วนะครับ ก็เดือนหน้าน่าจะได้ทำหมันแล้วนะครับ
ทำหมันได้กี่โล
มัน อยู่กับความอุดมสมบูรณ์ใหญ่กับแล้วก็เดือนด้วยนะครับอุ้ยอุ้ย
อืม เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากไอ้ตัวดำเนี่ย
ก็เดือนหน้านะครับผม เดี๋ยวไปดูฟาร์มแพะของคุณยายนะครับ
มาค่ะ
โอ้ นี่นะผม อันนี้เพิ่มเติมมา อีกแล้วนะครับ
เนี่ยนะคะแต่ก็ยังไม่เสร็จสิ้นดีประตูก็ยังไม่มีไฟฟ้าก็ยังไม่มี
โอ้โห โอ้โหอย่างสวยนะครับ นี่นะครับมี
เนี่ยค่ะ
มีรางนะครับไว้สำหรับให้
ให้อาหารค่ะ
อาหารนะครับ
ให้อาหาร
โอ้โหดูครับข้างบนนะครับเป็นบ้าน บ้านสองชั้นนะครับผมสไตล์โมเดิร์นนะครับ อืม เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะครับแข็งแรงนะครับคุณยาย
แข็งแรงค่ะขึ้นไปเลย ขึ้นไปได้เลยค่ะ
หวังว่าจะเป็นทะลุนะครับ โอ้โห
ไม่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 ทะลุ
นี่ครับสุดยอดมากเลยครับนี่ โอ้โห นี่นอนสบายเลยนะครับได้บรรยากาศ นะครับข้างๆก็จะเป็นป่ามันนะครับผม นะครับเป็นป่าเป็นธรรมชาตินะครับนะครับข้างๆนะครับ โอ้โหนี่ดูรอบๆนะครับ นี่ โอ้อย่างสวยเลยนะครับ อันนี้คุณยายทำหมดเท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกลูกเพราะว่าไม้ไผ่ยายมียายก็จ้างให้เขาตัดห้าร้อยคะแนน แล้วก็ค่าช่างยายให้เขาไปสองพันไม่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 เท่าไหร่ลูกเพราะว่าไม้ไผ่ก็ไม้นี่ยายมีอยู่แล้วเพราะว่าไม้ยายมี
อ๋อ อ๋อ ครับผม สุดยอดเลยครับยาย
ยายมีอยู่แล้ว
ยายเอามาเลี้ยงกี่ตัวครับ
ประมาณหกตัว
หกตัวนะครับ
เขาให้มายายไม่ได้ซื้อหรอก
อ๋อ
มีผู้ใหญ่ใจดีเขาเห็นว่ายายรักสัตว์เขาก็อยากให้ยายดูแลให้เขา เขาจะให้มาหกตัว
หกตัวนะครับ
ค่ะ
ก็หกตัวนี้ถือว่า บ้านหลังนี้ก็ใหญ่นะครับ ที่อยู่ของ
ก็ถ้ามันขยายลูกออกมายายก็จะต่อเติมไปทางโน้นอีกค่ะแต่ว่าตอนนี้ยายยังไม่เห็นตัวแพะเลยว่าตัวเล็กตัวใหญ่ตัวไหนแต่เพียงแต่บอกว่าเขาจะให้มาเลี้ยงยายก็เลยทำเตรียมวางแผนไว้ก่อน
อืม ครับ อ๋อ ครับผม ดูครับ อื้อหือ นี่ครับ ธรรมชาตินะครับ ไปดูบ้านน้องหมาต่อนะครับ โอ้โห หยอกกันแล้วนะครับ เต่า นี่นะครับผม
นี่ค่ะยายขยายให้
ต่อเติม ขยายออกมาอีกนะครับ โอ้โห อย่างใหญ่นะครับ เดี๋ยว
ไม้ไผ่นี่คือยายจะตัดไว้ยายจะเอาสังกะสีออก
โอ้โห อย่างสวยนะครับทางเข้า เร็ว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 
มาลูก
โอ้ เย็นมากนะครับ
ยายจะเอาสังกะสีออกแถบนึงแถบนี้ยายจะออกหมดเลย
ขาว
แล้วยายก็จะติดไม้ไผ่
อ๋อ
แล้วก็ยายจะเอาไว้สักสองแผ่นแล้วยายก็จะกั้น
เอาข้างหน้านี้ออกนะครับ
ค่ะเอาตรงนี้ออกค่ะ เพราะว่าถ้ามันมืดแล้วเขาไม่อยากมานอนไปนอนอยู่ข้างนอกกองกันหกตัวมันก็แลเยอะ
อ๋อ ครับ
ยายก็เลยขยายให้
อืม นี่นะครับ อาหารก็มีให้กินนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์จะไปซื้อหัวอาหารมาอีกนะครับ อู้ คิดถึงพ่อเต๋าแรง คิดถึงพ่อเต๋าแรง นี่ครับ แต่ก่อนอยู่ด้วยกันนะครับผม ขังไว้อยู่ด้วยกันนะครับ จำกันได้นะ เลียปากกันไป
ปอกคอเนี่ยยายเปลี่ยน สองอาทิตย์เปลี่ยนพากันไปเล่นน้ำไปเล่นป่าหาย ยายก็เปลี่ยนยายกลัวเขาว่าหมาไม่มีเจ้าของกลัวเขาทำร้ายยายก็เปลี่ยนให้เรื่อย
อืม
ต้นขิงลูก ต้นขิง
นี่นะครับ มาก็มาเล่นกันนะครับ ก็จะพามาอาทิตย์หนึ่งทีหนึ่งบ้าง สองอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งบ้างนะครับ ดูตัวนี้นะครับ สวยงามมาก โอ้ บ้านคุณยายสะอาดมากนะครับผม มาก แค่บอกท่านมีหน่วยบ่
นี่กุหลาเต็มเลย กินได้เลยนี่เกษตร กินได้เลยยายเก็บให้รอดกินอยู่
โอ้โหนี่ ดูบักทันนะครับโอ้นี่นะครับ
นี่ นี่กินมา ยายเก็บให้รอดกินอยู่ เออ
นี่ครับ
กินได้กินได้อร่อยด้วยกรอบ
อืม
ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้
อร่อยมากครับ หวานกรอบ
กรอบอาเตยายยังเก็บไปให้พวกนั้นกินอยู่
อืมปุ๋ยอินทรีย์ นี่นะครับต้นใหญ่มากนะครับ ไก่นอนมันหรือเปล่าใหญ่
นะ อายุข้างบนนี่ก็มีละต้นข้างนี่
โอ้ ดูครับ โอ้โห นี่นะครับเต็มเลยเต็มต้นนะครับ พรุ่งนี้เก็บไปกินอยู่
ผู้ชายเยอะค่ะเก็บวันละกระป๋องให้รอดกิน
ทุ่มนะครับ อ๋อ วัวก็กินได้นะครับ อือหืออร่อยมาก เออ ดูครับแต่ละตัว
เข้าบ้านได้แล้วมั้งลูก
อืม
หมดเวลาเล่นเจ้าแล้วเข้าบ้านแล้ว
อย่าเป็นหมันได้เลย เดือนหน้านะครับทำหมันนะครับ
เอ๊ะ
อือ ขิง ทักทายทักทายนะครับ
ไฟห้องไอ้รอดเสียยายยังไม่ได้เปลี่ยน ไฟคอกงูเสียยายยังไม่ได้เปลี่ยนให้ สองสามวันนี่แหละเดี๋ยว ทำของหมาเสร็จก่อนยายก็จะติดไฟอีกดวง แล้วก็คอกแพะสองตัว
เดียปากพ่อเต๋า เต่ากลัวกีตาร์นะครับ อ่ะขึ้นมาแล้วตัวขาวขึ้นมาแล้ว
ลุกขึ้นมาแล้วเอาเอาเอา
อ่ะขึ้นมาได้ไหม
อยากขึ้นมาหาเขาอีกเอา เดี๋ยวก็ออกไม่ได้หรอกลูกเจ้าใหญ่แล้ว
ขึ้นมาพ่อเต๋า
ขึ้นได้ไหม
นะพ่อเต๋านะครับ คุณพ่อลูกดกนะครับโอ้โหลูกปากใหญ่มากนะ งับหอยได้เลยนะครับ หวานป่ะ ปากพ่อเต๋าหวานนะครับ
เขาเคยอยู่ด้วยกันไง
ได้หรอก คิดถึงพ่อเต๋านะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆก็จะพามาทุกวันนะครับผม